เรื่อง วันวุ่นวายของหญิงสาวคนหนึ่ง ว้ายว้ายว้ายสายแล้วสายแล้ว เฮ้ยครูได้ด่า เราหัวตุบหัวตุยแน่เลยเนี่ย ไปดีกว่า เดี๋ยวครูด่าเรา เอ๊ะทิ้งจักรยานไว้ข้างนอกแล้วกัน ไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้างสิ ว้าว นี่ไงร้านชายสี่หมี่เกี๊ยว โหดีไซน์ดีนะเนี่ย กินข้าวดีกว่า เอ๊ะไปซื้อของมากินข้าวร้านนี้ดีกว่าเจ้าของร้านหายไปไหนเนี่ย พี่คะมาซื้อของค่ะ เอาสวัสดีค่ะคุณลูกค้า ต้องการอะไรคะ ขอเป็นแซนด์วิชอันนี้แล้วกัน ขอบคุณค่ะ ยินดีที่ใช้บริการค่ะ น่ากินจังเลยอ่ะ โอ้ไม่ใช่อันนี้ งำอร่อยจังเลย ไปโรงเรียนดีกว่าเว้ย ฉันวิ่งสุดขีดแล้วนะเนี่ย พี่สาวคนสวยคนนั้นนี่ เขาต้องถูกรถคุณลุงชนแน่เลย คุณลุงเขาอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอ่ะ พี่อย่าเดินช้าแล้วกันนะคะ อ๋อ ขอบคุณนะจ๊ะ มาโรงเรียนสายอีกแล้วฉัน ก็บ้านฉันอยู่ไกลโรงเรียน เอ้า ผอ. อ้าว ผอ.ทำไมเดินวนรอบโรงเรียนอย่างนั้นล่ะคะ อ๋อ ผอ.ไม่ค่อยได้เดินนะผอ.ก็เลยมาเดินวิ่งสักหน่อยเดี๋ยว เย็นๆผอ.ก็กลับบ้านแล้วเนี่ย อ๋อค่ะผอ.เฮ้ยคุณครูเข้าคลาสแล้ว ซวยแล้วซวยแล้ว เอ๊ะ คุณครูด่าเรายับแน่ สวัสดีค่ะคุณครู เอา Good morning นักเรียน มาเรียนกันเถอะ มีใครจะตอบไหม เงียบ ไม่อะไรไม่มีสักคนเลยเหรอ อ้าว เพื่อนเขาคงไม่มาโรงเรียนกันเลยเหรอ 9 โมง เอ๊ะ 9 โมงแล้วนี่ ครูเขาสอนเสร็จแล้ว แล้วครูต่อไปมา ก็เปิดหน้าหนังสือรอเลย มีแต่คนตั้งใจนู่นก็ตั้งใจหน่อยเถอะหนังสือหนังสือ เอ๊ะแต่มี ทำไมมีคน คนนี้คนเดียวถึงเล่นแต่โทรศัพท์ล่ะ ไม่ใช่ว่าทางค่ายเขาเล่นโทรศัพท์อย่างเดียวเลยเหรอ
ลงน้ำทั้งคู่ ที่นี่แปดริ้วนะ
คุณครูมาสอนช้างั้น เพื่อนงั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ เพราะว่า ฉันมีนัดกับครอบครัวแล้วน่ะ
ปีมันต้องใช้
ไปไหนหรอ เออเออไปไหนไปไหน มีคนนัดฉันไว้อะ ฉันต้องไปตามจดหมายก่อน
น้องตรงนี้หน่อย ไม่ไม่แค่จะบอกว่าเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้ะเธอ ครูคนนั้นหน้าคล้ายๆแล้วเนี่ย แต่ก็น่าไม่ใช่คุณครูห้องเราหรอกมั้ง
น้องแป๊บเดียวเพิ่งไปอันนี้ลูกพี่
คนนี้เขาบ่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้ยุเยอะอะไรเลย ลูกพี่อะเรียนจบปวสการตลาดเทคนิค แล้วก็
ผอบ่นอะไรนะอยากรู้จังเลย Good morning ไปเรียนกันเถอะ เออ ตัดไปตอนที่เธอถึงบ้าน